ดเก้าสิบ
วันนี้พี่เติ้ลพามาเรียนออนไลน์ครับ ออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ครับวันนี้ครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวสิบครับ ลากเส้นจับคู่ โอเค เก่งมากครับ อ่าข้อต่อไปเลยครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวเก้าครับ อ้าวจับคู่เลยครับ
โอ้มันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
โอเคครับ เก่งมากเลยครับ ข้อต่อไปเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด
แปดอยู่ไหนครับ
ไอ้ตัง
อ้าวแปดอยู่ไหนครับ หลักเลยครับ
ไอ้จิตไอ้ตันตันนะ
โอเคครับป้านเลยครับ เก่งมาก
แล้ว มันจะ
เก่งมากเลยนี่ปีเติ้ลนั้นอ้าวข้อต่อไปเลยครับปีเติ้ล
ตัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แม่
โอเค
อันนี้ไม่ต้องไปได้อยู่ตรงกันเลย
ครับผม
แม่
ข้อต่อไปเลยครับ
เออ
มีเลยไหมครับ
น่า น่าจะเป็นสิบ
นับก่อนเลยครับ
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
อย่าใช้วิชาเดานะครับ
อืม
นับก่อนที่ครับ
เจ็ดตรงนี้เจ็ดตรงนี้ เจ็ดตรงนี้
เลือกปราบในนับก่อนเลยครับปีเติ้ลครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด เอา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  เอาหลักเส้นเลยครับ เสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วต่อไปต้องเป็นระบายสีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับทีนี้เอาสีมาระบายเลยครับ
นำ
ทีนี้ขั้นตอนระบายสีนี้ เลือกสีไอ้สวยงามเลยนะครับผม อย่าส่งไปนี่คุณครูว่าได้ทีหนึ่งลาเมนเลยนี่
ระบาย เหล็กแปะเลระบายเหล็กสิบก่อน
ครับผม ระบายนะ
แม่ตรงนี้เป็นเป็นร่วงสีอะไรก็ได้
ครับ ระบายเลย
ระบายจุกมัน
จินตนาการของปีเติ้ลเลยครับปีเติ้ลจะระบายสีไรปีเติ้ลเลือกเองเลย
แม่ระ ระบาย ระบายจุกมันสีฟ้า
ได้ครับ
จุกปุ๊บ
โอเคได้ครับ
จุกปุ๊บ
ครับอาปีเติ้ลลงมือทำเลยนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคอยพาไปเล่คลิปต่อไปกล้องไตเติ้ลแล้วนะครับอย่าลืมติดตามเอ่อชมช่องไตเติ้ลสตอรี่ด้วยนะครับผม
เรา เราก็ที่
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ